แอบรักนายข้างบ้าน แนว โรแมนติกดราม่า feel good อบอุ่นหัวใจ ตอนที่1เขาย้ายมา พร้อมหัวใจฉันที่เริ่มสั่น เขาเพิ่งย้ายมา แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงประตูบ้านข้างๆเปิด จีอึน สาวน้อยวัย 24 ปีผู้มีชีวิตเรียบง่าย เธอเป็นนักวาดภาพประกอบอิสระที่เลือกใช้ชีวิตอย่างสงบในบ้านเช่าเล็กๆ ย่านชานเมืองโซลทุกเช้าของเธอเริ่มต้นด้วยกาแฟแก้วเดิม เพลงเพราะในหูฟังและเสียงนกร้องจากสวนหลังบ้าน จนกระทั่งวันหนึ่งมีรถตู้คันใหญ่จอดลงหน้าบ้านข้างๆที่ว่างมานานเกือบปีเธอแอบมองจากหลังม่านอย่างอยากรู้อยากเห็น ผู้ชายคนนั้น สูงโปรไฟล์ดีท่าทางนิ่งขรึมแต่มีรอยยิ้มอ่อนโยนที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เขาชื่อ คังมินซู อายุ 28 ปี อดีตโปรดิวเซอร์รายการวาไรตี้ชื่อดังที่ผันตัวมาใช้ชีวิตเงียบๆห่างไกลจากโลกบันเทิงหลังเจอเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เขาไม่อยากพูดถึงอีก จีอึนพยายามไม่สนใจแต่ความบังเอิญก็ดูจะตั้งใจให้พวกเขาได้พบกันบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาเผลอรดน้ำพุ่มไม้ทะลุรั้วบ้านเทอามา หรือเสียงเปียโนจากบ้านเขาในคืนฝนตกที่เธอเผลอหลับไปพร้อมรอยยิ้ม ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน เขายิ้มเมื่อเธอออกมาเก็บผ้าแล้วเจอเขากำลังซ้อมเปียโนอยู่ตรงระเบียง ไม่ค่ะ ฉันชอบเพลงที่คุณเล่นมันช่วยให้ฉันวาดภาพได้ดีขึ้น พวกเขาเริ่มแลกเปลี่ยนคำทักทายเล็กๆน้อยๆผ่านรั้วบ้านและจีอึนเริ่มวาดภาพเขาไว้ในหัวใจอย่างไม่รู้ตัว แต่แล้ววันหนึ่งมีหญิงสาวสวยแต่งตัวดีมาหาเขาที่บ้าน และสิ่งที่จีอึนได้ยินจากปลายเสียงที่ลอดมาเบาๆทำให้หัวใจของเธอเจ็บแปลบ มินซู เธอจะหนีความจริงไปได้นานแค่ไหนกัน ใครกัน คนรักเก่า หรือคนที่เขาหนีมา จีอึนรู้ดีว่าเธอไม่มีสิทธิ์จะหึง ไม่มีสิทธิ์จะถามแต่ทำไมเธอถึงรู้สึกเหมือนใจจะสลายทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเขาพูดกับผู้หญิงคนนั้น เธอแอบรักเขา โดยที่เขาไม่รู้เลย บทต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น จีอึนพยายามตัดใจแต่เขากลับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวัน มินซูเริ่มสังเกตว่าจีอึนไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น เธอฟังเขาโดยไม่ตัดสิน ความลับในอดีตของมินซูถูกเปิดเผย หญิงสาวลึกลับคนนั้นคือใคร แล้วจีอึนจะกล้าบอกรักไหม เรื่อง แอบรักนายข้างบ้าน ตอนที่2 เสียงเปียโน ที่สื่อความในใจ หลังจากวันนั้น วันแรกที่จีอึนเห็นหญิงสาวปริศนาเดินออกจากบ้านของคังมินซู หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่น เธอพยายามไม่มองไม่คิดไม่สนใจ แต่เมื่อหัวใจเริ่มรักใครไปแล้ว จะห้ามตัวเองได้ยังไง จีอึนหมกตัวในห้องวาดรูปหลีกเลี่ยงการเจอเขาไม่เดินออกไปรดน้ำต้นไม้เวลาเดิม ไม่เปิดหน้าต่างตอนเช้าเหมือนเคย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอหลบไม่ได้ เสียงเปียโนของเขา ค่ำคืนนั้นเสียงเพลง River Flow in You ดังแผ่วเบาล่องลอยมาตามลมฤดูใบไม้ร่วงจนเธอหลับตาฟังด้วยน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขารู้ไหมนะ ว่าเสียงเปียโนของเขาคือสิ่งเดียวที่ยังทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นในค่ำคืนที่ว่างเปล่า วันถัดมา เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด จีอึนเปิดประตู และพบว่าคังมินซูยืนอยู่ตรงนั้น ถือกล่องใส่เค้กที่ดูจะอบมาเอง พร้อมแก้วกาแฟร้อนในมืออีกข้าง คุณไม่สบายหรือเปล่า เขาถามเสียงเรียบแต่จริงใจ ผมไม่ได้เห็นคุณมาหลายวัน จีอึนยิ้มฝืน ไม่หรอกค่ะแค่งานยุ่งนิดหน่อย ผมทำเค้กมัทฉะชิมดูหน่อยไหม สูตรของแม่ผมน่ะ เขายื่นกล่องมาให้มือของเขาแตะมือของเธอแผ่วเบา แต่หัวใจของเธอเหมือนถูกกระชากออกไปทั้งดวง จีอึนพยักหน้ารับเบาๆแล้วเอ่ยเสียงเบา ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงเปียโนเมื่อคืนมันช่วยฉันได้มากเลย มินซูมองตาเธอครู่หนึ่งก่อนจะหลุบสายตาลงเล็กน้อยราวกับกำลังลังเลจะพูดบางอย่าง ผมดีใจที่คุณชอบ เขายิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้โลกทั้งใบของจีอึนหยุดหมุนชั่วขณะ หลังจากวันนั้นทั้งสองคนเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น กาแฟในเช้าหนึ่งกลายเป็นการแบ่งเค้กกันตอนบ่าย บทสนทนาผ่านรั้วกลายเป็นการนั่งเล่นใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้าน จีอึนเริ่มหัวเราะกับเขา และคังมินซูก็เริ่มมองเธอนานขึ้นทุกวัน แต่ในคืนหนึ่ง เขาพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบๆขณะนั่งข้างๆเธอใต้แสงไฟหน้าบ้าน คุณเชื่อไหม ว่าบางคนย้ายบ้านหนีอดีตแต่สุดท้ายก็โดนมันตามมาทันอยู่ดี จีอึนมองเขาเงียบ แต่หัวใจเริ่มสั่น แล้วคุณล่ะ เธอถามเบาๆ หนีอะไรมาหรือเปล่า เขาไม่ตอบในทันที แค่หลับตา แล้วถอนหายใจยาว ผมเคยทำผิดกับใครบางคนอ เขาเอ่ยช้าๆ และผมไม่แน่ใจ ว่าจะสมควรเริ่มต้นใหม่กับใครอีกได้ไหม จีอึนมองเขานิ่งเธอรู้แล้ว ว่าเขาแบกบางอย่างไว้ในใจ และเธอเองก็กำลังแบกความรู้สึกที่ไม่กล้าบอกเขาเช่นกัน คืนนั้นจีอึนกลับไปนั่งหน้ากระดาษวาด มือของเธอวาดเงา ของชายคนหนึ่งที่มีเสียงเปียโนซ่อนอยู่ในแววตา เธอเขียนไว้ใต้ภาพแรกกร่างว่า ถ้าหัวใจเขายังเจ็บ ฉันขอเป็นคนที่เยียวยาไม่ใช่คนที่รบกวน เรื่องแอบรักนายข้างบ้าน ตอนที่ 3 ตอนจบ ถ้าเธอยังอยู่ตรงนี้ ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว ผ่านไป1 เดือนหลังจากบทสนทนาใต้แสงไฟคืนนั้น จีอึนยังคงวาดภาพในทุกวัน แต่ในหัวใจของเธอมีเพียงใบหน้าของชายคนหนึ่ง ชายที่อยู่ข้างบ้านชายที่เธอแอบรัก และกำลังอยากก้าวเข้าไปหา แม้จะยังไม่มีคำว่าเราสองคน แม้เขายังไม่พูดอะไรเกินเลย แต่ทุกความเงียบทุกแววตาทุกรอยยิ้มที่เขาส่งให้ จีอึนรับรู้ได้ว่าเขากำลังเปิดใจทีละนิด แล้ววันหนึ่ง เหมือนโชคชะตาจะล้อเล่น หญิงสาวปริศนาคนเดิมกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ทักทายสั้นๆ เธอเดินเข้าบ้านของมินซูพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง และคืนนั้น บ้านข้างๆก็ไม่มีแสงไฟเปิดเลยแม้แต่นิดเดียว จีอึนรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียบางอย่าง บางอย่างที่เธอยังไม่เคยได้ครอบครองจริงๆ เธอหันกลับมามองภาพที่เธอเพิ่งวาดเสร็จ ชายหญิงนั่งอยู่ริมหน้าต่างมีรั้วบ้านกั้นอยู่ตรงกลาง และด้านล่างเธอเขียนไว้ว่า เพราะฉันไม่กล้าก้าวข้ามรั้วนี้ไป ฉันจึงไม่เคยได้รู้เลยว่าอีกฝั่งของหัวใจเขามีฉันอยู่หรือเปล่า เช้าวันรุ่งขึ้นเธอรวบรวมความกล้า เดินไปเคาะประตูบ้านข้างๆ เธอไม่อยากอยู่กับความไม่รู้ คังมินซูเปิดประตูพร้อมกับใบหน้าที่ดูตกใจเล็กน้อย คุณจีอึน ขอโทษที่รบกวนค่ะแต่ฉัน แค่อยากรู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นคือใคร เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วพูดออกมาด้วยเสียงจริงใจ เธอชื่ออารึมอเป็นน้องสาวของอดีตคู่มั่นผม จีอึนชะงัก เมื่อ2 ปีก่อน คู่มั่นของผมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ วันนั้นผมทะเลาะกับเธอ และเธอขับรถหนีผมไป ผมโทษตัวเองมาตลอดและนั่นคือเหตุผลที่ผมออกจากวงการ ลาออกจากชีวิตที่เคยวุ่นวายแล้วมาอยู่ที่นี่ เขามองจีอึนอย่างลึกซึ้ง อารึมอแค่แวะมาเอาของของพี่สาวเธอ และพูดบางอย่างที่ผมควรได้ยินนานแล้ว เธอบอกว่าพี่สาวของเธอรักผมมาก แต่ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอคงอยากให้ผมมีความสุขกับชีวิตที่เหลือ จีอึนนิ่งน้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตา แล้วตอนนี้ คุณพร้อมจะมีความสุขหรือยังคะ เธอกลั้นใจถาม คังมินซูยิ้มก่อนจะตอบว่า ผมยังไม่แน่ใจหอรออกว่ารักคืออะไรในตอนนี้ แต่ถ้าผอมาจากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนอ ผมอยากให้คนนั้นเป็นคุณ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ ช้อนสายตาที่สั่นไหวของเธอขึ้นมา แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่สุดเท่าที่เธอเคยได้ยินจากเขา คุณเคยบอกว่าเสียงเปียโนของผมช่วยให้คุณวาดรูปได้ แต่คุณรู้ไหมว่ารอยยิ้มของคุณคือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมกลับมาเล่นเปียโนอีกครั้ง จีอึนน้ำตาไหลเธอยิ้มทั้งน้ำตา ก้าวข้ามรั้วบ้านระหว่างพวกเขาอย่างแท้จริง และเมื่อเขากุมมือเธอไว้แน่น เธอก็รู้แล้วว่า การแอบรักไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการแอบรักเสมอไป หากเรากล้าจะรัก1 ปีผ่านไป จีอึนและมินซูย้ายไปอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเล็กริมเนินเขา มีสวนดอกไม้หลากสี มีเปียโนไม้เก่าอยู่ข้างหน้าต่าง และมีโต๊ะวาดภาพที่มองเห็นวิวพระอาทิตย์ตก หนังสือนิยายเล่มใหม่ที่จีอึนวาดประกอบกลายเป็นเบสต์เซลเลอร์ ชื่อเรื่องคือ ข้างบ้าน หัวใจของฉัน และในหน้าสุดท้ายมีรูปวาดของชายหญิงจับมือกันใต้ต้นซากุระ พร้อมประโยคบรรยายว่า บางที รักแท้อาจไม่ได้มาในรูปแบบที่หวือหวา แต่อาจเป็นแค่คนธรรมดาที่อยู่ข้างบ้าน ที่คอยฟังเราเงียบๆในวันที่เราหลงทาง และพร้อมจะจับมือเราไว้ในวันที่เราพร้อมจะรัก จบบริบูรณ์